ใช้บอทช่วยดีไหมถ้าเป็นกึ่งเป็นไฮบริดได้ครับ แต่ถ้าเป็นบอทเลยผมไม่เชื่อครับ ราคาเปิดปิดอะไรพวกนี้ครับผมก็เขียนบอทเป็นนะ ผมก็เขียนบอทอ่ะเอาเป็นคนหนึ่งที่เขียนบอทอ่ะแต่ว่า เอาเป็นว่ามันต้องอัปเดตมันต้องอะไรหลายๆอย่างแต่ถ้าคุณใช้เป็นไฮบริด ได้ครับเพราะมันจะมีบางอย่างที่ หนึ่งเปิดปิดมือได้หรือว่าอาจจะต้องมีการเขียนคำสั่งเพิ่มเติมหรืออาจจะมีทำเงื่อนไขได้อะไรเงี้ยครับมันจะดีกว่า แต่ถามว่า คุณฝึกเทรดด้วยตัวคุณเองเหรอความผันผวนของตลาดมันเพิ่มขึ้นทุกวันคุณจะต้องทำเงื่อนไขอะไรล่ะที่สามารถจะเอาชนะในตลาดได้ไม่ง่ายๆเลยนะครับ แค่มันทำให้ไม่มีความกลัวแต่ว่าเขาเรียกเปิดเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีวินัยในการเทรดในการ ตัดคำเหมือนเขาเรียกว่า ตัดออเดอร์ทิ้งหรือว่า cut loss หรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ที่จะทิ้งออเดอร์นั้นในการที่เราคิดว่าเราจะสูญเสียเงี้ยบางคนไม่กล้าตัดเงี้ยครับมันก็จะช่วยตัดให้เรา เพราะฉะนั้นคนเขียนระบบที่เขาเขียนอะไรก็ตามที่มีอยู่คุณต้องมาดูก่อนว่าระบบของเขาใช้งานยังไงทำตามระบบอะไรเป็น trade setup ที่เราเข้าใจหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้แต่เราไม่เข้าใจมันเลย แล้วให้มันทำงานอย่างเดียวเลยแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่ามันทำอะไร ถูกไหม บางทีเข้าไปโอ้โห SL เป็นวาเลยอย่างเงี้ยหรือว่าคุณกำลังเทรดอยู่อะไรอะ อยู่ๆราคามันแบบ ชน เก็บทีละร้อยอย่างเงี้ย คือเคยเห็นไหม AI บางตัวหรือว่า EA บางตัว สมัครเรียนยังไงติดต่อแอปไม่ใช่แอป อยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าติดต่ออันนี้มาก็ได้ครับเนี่ยฮะ ตรงนี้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 นี่อันเนี้ยเดี๋ยวแอดมินน้องเขาแอดมินน้องแอดมินเขาจะจัดการให้นะ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะที่ เอ็นดูเอ็นดู เอ็นดูเอ็นดูพูดจนแบบว่า ไม่ขายคอร์สก็ไม่เป็น พูดขายคอร์สก็ไม่เป็น เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะครับคือถ้ามันเขาเรียกว่าโอเคบางอย่างเราไม่รู้จะไปลุ้นทำไมเนาะ ถ้าเขารู้สึกว่าฟังแล้วเข้าใจง่าย น่าจะ สอบถามได้คุยได้กันเองอะไรเงี้ยเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นสไตล์เดียวกันเขาก็จะชอบ เราจะไปบังคับให้เขามาเรียนอะไรผมไม่ได้ทำตลาดอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับ อะไร ใช่ พอร์ต STP ถูก เรียนเถอะค่ะคุ้มมากดีกว่าเอาเงินไปเสียให้ตลาด ใช่สิคุณนกสัปดาห์นี้ได้ถอนมาตั้งแต่ฝากใหม่เนี่ยถอนกี่วันแล้วเนี่ย สอนสดใช่ครับสอนสดเฉพาะ รุ่นนี้แล้วนะครับรุ่นต่อไปอาจจะไม่ได้สอนสดแล้ว เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมจะสอนสดแล้วก็เค้นให้ได้เยอะที่สุด แล้วจะเก็บคลิปแล้วครับ ใช่ถ้าขายเยอะมันน่าระแวงไม่ใช่อย่างคือ มันก็ไม่ใช่ด้วยแหละผมว่าคือ เราไม่ได้มีอาชีพมานั่งขายคอร์ส <laughs> ถูกไหมเราไม่ได้มีอาชีพมานั่งขายคอร์ส อาชีพของเราคือเทรดทุกวันนี้ผมยังอยากจะเทรดไงผมไม่อยากจะขาย <laughs> แต่ถ้าคือมีบ้างบางคนก็คือ เข้าใจอ่ะเขาก็อยากจะเรียนอ่ะจริงๆอ่ะเขาก็โอเคติดต่อมาอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น บางคนติดต่อมาผมยังไม่ได้สอนเลย นักเรียนผมบางคนถามดูบางคนอ่ะผมเพิ่งมารู้ว่ามาบอกผมทีหลังว่าเนี่ยเคยติดต่อมาแล้วผมไม่สอน <laughs> แล้วพอมารอบใหม่เนี่ย อ้อมมายังไงไม่รู้ผมก็ตัดสินใจสอนเขา สอบถามครับผมเพิ่ง กัดเทรดอยู่ดีๆเงินที่เทรดอยู่ดีๆหายเกือบหมดผมงงเลย หายไป80เหรียญ ยังไงอะครับ เพิ่งหัดเทรด อันนี้คนใต้ไหมฮะ <laughs> อยู่ดีๆเงินที่เทรดอยู่ดีๆเงินหาย มันหายได้